สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่อง อาการตกแต่งปั้นชาด้วยอักษรภาษาจีนหรือเรียกว่าซูฝ่า นะครับ เพราะว่าเมื่อเราดูปั้น โดยภาพรวมแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทรง ดินการตกแต่งด้วยรูปภาพ หรือตาประทับศิลปิน ดูแล้วคลุมเครือว่าเอ๊ะสวยในระดับหนึ่งแต่ยังไม่สวยสุด ก็มีหลักการการพิจารณาอีกเรื่องหนึ่งก็คือซูฝ่า เพราะว่าถ้า โดยรวมแล้วดินดูเอ๊ะดินเหมือนจะใช้ได้ แต่มาดูซูฝ่าแล้วเอ๊ะทำไมมันขี้เหร่จัง ไม่เหมือนเป็นการแกะโดยศิลปิน ส่วนตัวผมก็จะสนใจ เพราะว่าเมื่อ องค์ประกอบต่างๆมันได้แล้ว แต่ซูฝ่าเขียนซึ่งตกจากมาตรฐานทั่วไปมากๆ เพราะฉะนั้นในความเห็นส่วนตัวผมก็จะตีไปว่าปั้นใบนั้นถึงผมจะไม่รู้ยังไม่ได้ตรวจสอบว่าเป็นศิลปินระดับไหนปั้น ก็จะไม่เลือกปั้นใบนั้น เพราะว่ายิ่งเป็นระดับศิลปินนะนะฮะ ซูฝ่าจะต้องได้มาตรฐาน เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาคุยถึงเรื่อง ซูฝ่า นั่นก็คือการคัด ลายมือจีนแบบคร่าวๆยังไม่ลงลึกนะครับ เพราะว่าถ้าลงลึกมาก ก็จะต้องเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ ในการเขียนซูฝ่าที่ลึก นะครับ อันนี้เรารู้กันแบบคร่าวๆแล้วกัน ใบที่หนึ่งนะครับ ใบนี้เป็น ปั้นชาของหลานสาว ของฉี่ห้างถัง นะครับ น่าจะเป็นของท่านอาจารย์ศิลปิน เจียงหลิงหลิง เป็นศิลปินระดับสอง นะครับ ดูการตกแต่งด้วยซูฝ่า เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับ สำหรับผู้ที่ เริ่มต้น เราดูแบบนี้ เราต้องจับหลักการของซูฝ่าในการเขียนซูฝ่าให้ได้ก่อนนะครับ นี่นะฮะ ผมวาง สมมติผมวางดินสอไว้ตรงนี้ เป็นช่องนะครับ ผมตีเป็นช่อง เส้นล่างตรงนี้ นะครับ ขีดมา เส้นบนขีดมา แล้วก็ขีดมา ก็คือทำเป็นตารางอะครับ เป็นตาราง เนี่ย ส่วนมากจะต้องตรง ตรงนะครับ ตรง แล้วก็ช่องไฟเนี่ย ช่องไฟระหว่างตรงเนี้ย จะต้องใกล้เคียงกัน ไม่ใช่ โอเค แถวนี้ได้ เสร็จมาแถวล่าง ตัวนี้สูง ตัวนี้ต่ำ แบบนี้ถือว่าไม่ผ่านนะครับ นี่นะครับ ลองดู เห็นไหม เห็นไหมฮะ ออกแนว แนวขวาง เห็นไหมครับ หลักการเบื้องต้นนะ เสร็จแล้วเราก็มาดูการตรง ต้องเขียนให้ตรงนะครับ นี่เห็นไหม ตรง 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 นี่นะครับ โอเค ก็เป็นหนึ่ง ขนาดในช่องไฟอ่ะ ช่องไฟต้องให้ได้อ่าสมมติผมตีแบบนี้ แบบนี้ แล้วสมมติกึ่งกลาง ไม่ทราบว่าผมอธิบายถูกหรือเปล่านะฮะ สมมติเราผ่าตัวหนังสือนี่มาตรงกึ่งกลางนะครับ นี่ เราผ่ามาเลยกึ่งกลางเชิบตรงนี้ แล้วเชิบแบ่งตัวหนังสือเนี่ย เป็น เป็นช่องแบบนี้ การวางอ่ะ ซ้ายขวา บนล่าง ช่องต้องให้ใกล้เคียงกัน อ่า เช่นผมมีตัวอย่างดู นี่นะ อ่า ทำแบบนี้ นี่นะครับ อ่า สมมตินี่ เห็นไหม ช่องตรงนี้ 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 ต้องเหลือให้ใกล้เคียงกัน อ่า สุดผ่ากลางตรงนี้ก็ต้องแบ่งให้เท่ากัน ประมาณขนาดนี้ แล้วการเขียนเนี่ยก็ต้องอยู่ในกรอบ เห็นไหม การแบ่งสมมติผมเขียนอีกตัวนึงมาอยู่ตรงนี้ ก็ต้องตรงนี้ ตรงนี้ก็ต้อง ก็ต้องห่างให้เท่ากัน มาแถวที่สองอีก ช่อง ช่องเนี้ย ช่องที่เรา อ่า สมมติผมขีดก่อน มันจะใช้กล้องมันจะลำบากหน่อย เห็นไหมฮะ ผม สมมติผมยังไม่ร่างนะ วาง อ่า ตรงนี้ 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 ตรงนี้ก็ต้องใกล้เคียงกัน ซึ่งแค่ดูหลักการเบื้องต้นแค่นี้ ก็สามารถพิจารณาได้แล้วว่าปั้นใบนั้นน่ะ เรียกว่า เป็นระดับผ่านไหม อ่ะ เรียกว่าฝีมือหรือการ ฝีมือแล้วกันประมาณนี้ น่าจะใช้คำนี้ น่าจะไม่ผิดนะครับ โอเค เมื่อรู้หลักการแล้วนะฮะ หลักการคร่าวๆแล้ว แล้วเรามาดูอีก ผมขอใช้คำว่าการตวัดตัวอักษรแล้วกันนะฮะ อันนี้แบบลึกเข้าไปอีก เห็นไหมครับ แบบที่ แบบที่หนึ่งเรียกขนาดแล้วกัน ขนาดช่องไฟ แบบที่สองการตวัดตัวหนังสือเนี่ย นี่นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้ามีแบบเนี้ยก็ถือว่ามาตรฐานเพิ่มขึ้นมาอีก เห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ย เห็นไหมหลักการที่สอง ลูกค้าเห็นแบบนี้มองได้เลย ถึงเราจะอ่านภาษาจีนไม่ได้ แต่มองแค่นี้ก็ถือว่าปั้นชาใบนั้นไม่น่าจะเป็นของเลียนแบบ แล้วก็เป็นปั้นชาที่ที่ภาพรวมต้องดีแน่นอน เพราะไม่มีใครเอาดินปลอมแล้วมาเขียนตัวหนังสือสวย จะมีน้อยมากนอกจากปั้นชาใบนั้นทำเลียนแบบศิลปินระดับสูง ซึ่งได้ราคาเขาก็ต้องลงทุนหน่อย เห็นไหมครับ การเล่นตวัดตวัดต่างๆ นะ โอเค หนึ่งหลักการ สองหลักการนะฮะ หลักการที่สามนะครับ ดูเส้น เส้นนะฮะ จะเท่ากัน น้ำหนักจะเท่ากันส่วนมาก เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหม อันนี้ถือว่าได้การตกแต่งที่ส่งเสริมตัวปั้น หมายความว่าดินดี ทรงสวย ตกแต่งรูปปั้นสวย ตกแต่งภาพวาดสวย ศิลปินระดับสูง ก็ได้ลายมือที่สวยอีกนะครับ ก็ดูองค์ประกอบแล้วถือว่าผ่าน แต่ถ้ามีปั้นเลียนแบบ โอ้อะไรได้หมดเลยนะครับ มองแล้วดินทำเลียนแบบได้ได้เหมือนมาก แต่ปรากฏว่ามาดูซูฝ่า ไม่ตรงหลักการเลย เพราะฉะนั้นตีไปเลยว่าปั้นใบนี้ขาดความสมบูรณ์ ก็เป็นศิลปินระดับ เออ น่าจะระดับสองมั้งผมจำไม่ได้ เห็นไหมฮะ แต่วันนี้ไม่ต้องไปยังไม่ไปไกลถึงการพูดถึงการแกะแบบไหนนะครับ อันนี้จะพูดถึงซูฝ่าเบื้องต้นให้ฟัง นี่เห็นไหมครับ ช่องไฟบนล่าง ซ้ายฝาซ้ายขวาผ่ากลาง เห็นไหม ถ้าผมวิ่งเส้นมาเลย วิ่งเส้นมาเลยนี่นะครับ นี่วิ่งมาจืด นี่นะ วิ่งมา เห็นไหมครับ วิ่งมาขีดเส้นมาเลย เห็นไหมฮะ จะใกล้เคียงกันมาก ขีดเส้นบนใกล้เคียงกันมาก ขีดเส้น อีกเส้นหนึ่งใกล้เคียงกันมาก เห็นไหมฮะ ช่องไฟจะใกล้เคียงกัน เสร็จปุ๊บ ผมผ่ามานี่ ตัวนี้หนึ่ง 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 เห็นไหม ช่องไฟตรงนี้ ตรงนี้ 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 ก็จะใกล้เคียงกันมาก เห็นไหมครับ นี่ แล้วผมผ่าตัวหนังสือตรงกลางอีก เห็นไหม เมื่อผ่าตัวหนังสือตรงกลาง ผมผ่าอย่างนี้นะ ซ้ายขวาเนี่ยต้องใกล้เคียงกัน เห็นไหม ผมผ่านี่ ชึบ เห็นไหมครับ นี่ เป็นอย่างนั้นนะฮะ เมื่อเราดู โอ้ ปั้นภาพรวมสวย ซูฟาสวย โอเค ปั้นใบนี้มีโอกาสที่จะเป็นศิลปินระดับได้เลยนะครับ ตีได้เลย ถึงไม่มีเอกสารหลักฐานรองรับก็ตีได้เลยว่าเป็นศิลปินแน่นอนนะฮะ มีโอกาสผิดพลาดแต่น้อย เพราะอย่าลืมนะครับ ปั้นที่ทำเลียนแบบเนี่ยมีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นค่าซื้อระดับ หนึ่ง สอง สาม ลงมานะครับ ส่วนมากถ้างานไม่ดีท่านจะไม่ปล่อยออกมา เพราะว่าจะทำให้คนมองเกิดความคิดที่ที่ที่ไม่ดีนะครับ นี่ มาดูใบที่สาม ตัวนี้ของอาจารย์ เจียง เป็นศิลปินผู้ชายเป็นระดับสอง ซึ่ง ปีที่แล้ว ผมได้มาและปีนี้ผมก็ได้มา ซึ่งไม่มากเพราะว่าศิลปินไม่ได้ออกเยอะนะครับ เห็นไหมวันนี้เราจะไม่พูดเรื่องทรงแต่ขอพูดหน่อยความคมเนี่ยเหมือนกันเลยความคมช่องไฟอะไรต่างๆเหมือนกันอ่านดูตัวหนังสือสองตัวนี้ เป็นไงครับผ่าเหลี่ยมตัวนี้มา เห็นไหมฮะซ้ายขวาเป็นไงช่องไฟตรงนี้ อ่าแล้วผ่าผ่าเหลี่ยมตรงนี้เป็นไงช่องไฟ เห็นไหมครับเห็นไหม นี่ นะครับซึ่งเป็น เป็นหลักการที่นำไปใช้ได้เลย ดูตัวขนาดตัวหนังสือ เส้นตัวหนังสือดูการตวัดปลายตัวหนังสือ เป็นไงครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกใบหนึ่งใบสุดท้ายแล้วกันเป็นของหลี่ชางหง ซึ่งคลิปนี้จะต่อจากคลิปก่อนหน้านี้ที่พูดถึง ซูฝ่าของท่านหลี่ชางหงซึ่งท่านเขียนได้หลายแบบนะครับต้องให้คนที่มีประสบการณ์ดูผมก็ดูด้วยหลักการพื้นฐานซึ่งสามารถใช้แค่นี้ก็สามารถคัดได้แล้วนะฮะแต่ส่วนลึกๆตัวนั้นต้องต้องให้ภรรยาเป็นผู้บรรยายนะครับดู นี่นะครับดูลายมือของท่านหลี่ชางหง ดูช่องไฟ ดูเส้นอักษร ดูการตวัดปลายอักษร เห็นไหมครับดู ตีเส้นมา เราจับเราตีเส้น ผ่ากลางบนล่าง แนวขวาง ผ่าตัวหนังสือ นะฮะแต่ สิ่งที่ผมบรรยายเนี่ยอาจจะมีข้อผิดพลาดสำหรับผู้ที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญเรื่องซูฝ่าแต่หลักการเบื้องต้นไม่ผิดพลาดแน่นอนครับ นี่ ถึงเราจะอ่านไม่ได้เราใช้หลักการนี้ผมว่าไม่ผิดพลาดแน่นอนท่านจะได้ปั้นที่ ชัดเจนขึ้นเพราะบางครั้ง อาจจะมีทั้งเอกสารหลักฐานอะไรต่างๆ แต่มา ตกม้าตายที่การตกแต่งด้วยสูฟา ซูฟา นะครับผม นะ อันนี้ก็เป็นปั้นของหลี่ชางหง เป็นดินเลือดมังกร เป็นยังไงบ้าง โอเค ก็ต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆที่เข้ามา ฟัง กันนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ